แล้วกำกันเหนียวหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย ดูไอ้คนนี้เนี่ยอย่า ไปเบี่ยงตรงนั้นนะมดขึ้น มึงรู้เรื่องไหม
<laughs>
มดมันจะขึ้น
ยาดูแฝดเสียงดังจังเลยโหหลานมันก็ตามเลยเนี่ย
ใส่รองเท้าข้างเดียวก็ได้
เสียงดังก็เหมือนใครอะเหมือนย่าเนี่ยตะคอกมันทุกวันทุกวัน
มันเป็นไรแล้ว พูดค่อยไม่ได้ยินเนี่ย
ก็อยู่ใกล้ๆกันจะไม่มันจะไม่ได้ยิน
นั่น นั่นนาโนก็สวยเหลือเกินแต่โอ้โหหน้าขยงหน้ามั่งคอมั่งแขนมั่งขามั่ง มีแต่เงาะ รู้จักเอาเช็ดอะเช็ด
น่ะ
แบบโป่ง
ก็หลานเช็ดเห็นไหมน่ะ
ไปหาแม่นุชไปดูที่ดังนะมีแต่เงาะ
ชอบตะคอกแฝดเสียงดังให้ย่า
นั่นเงาะไม่พอนะยัดล่องอีกด้วย ยัดล่องอีกด้วยไป ไปเลยไป จะกินให้มีความสุขสักหน่อยไม่ได้ ไปเลย นั่นนั่นเห็นไหมน่ะปรับไปแล้ว มีเงาะอยู่4 ลูกไม่ได้ยัดหาดี เนี่ยรองเท้าก็ใส่ข้างเดียวเห็นไหม
เท่อะเท่ ย่า ย่าเลี้ยงหลานยังไงเนี่ย
ดีนะได้นะเนี่ยข้าวไม่กระเด็นเอาแล้วเอาแล้ว เก็บใส่กระมังแล้วเร็ว
เออ
เอากระมังมา โน่นน่ะเอากระมังมา
เนี่ยแฝดก็ทำตามทุกอย่าง
มาจะเก็บเร็ว
ย่ากำลังเลี้ยงหลานอยู่ครับ
นั่นแหละเก็บกิน อร่อยดี
บริหาร บริหารกล่องเสียงย่าบริหารกล่องเสียงทุกวัน แฝดไม่เคย ย่าบอกแฝดไม่เคยดื้อไม่เคยสน